อ้าวยังไม่ แล้วก็จิ้มยาง
โอ้ อ่า
เออ
รับรับรับมันจะมีเสียงอะไรบ้างพี่
ชัดเจน
ไม่รับไม่มีเสียงอะไร
รับก็ตังก็กินนะดิ
กินตังค์แค่นั้นแหละ
อย่ารับ
กดวางเลย
เห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยกดผิด
จบเสร็จ
ห่วยไอ้ซิมกระจอก วางครับพี่
วางเลย
โอเคครับวางครับอย่ารับเดี๋ยวตังค์หมดครับ เหลือไม่กี่บาทแล้วเนี่ย เนี่ยตามนี้
มึงซื้อซิมพี่เขาพันนึงอะ
โอ้ย
โอ้ไม่ขาย
ซิมลูกค้าลูก
เบอร์หายาก เอาเบอร์ที่หายากมากครับเบอร์ไอ้นั่น
งั้นมึงเอาไปซื้อซิมมาเลยเผื่อไปลองที่มันไม่ติด
เราต้องลงทะเบียนซิมด้วยนะ
แนะแนะนำวันทูคออ่ะ เออ วันลงเอาวันทูคอเลยสัญญาณเจ๋งสุดแล้ว
เออไปลงให้เรียบร้อยนะ กว่าจะสอบปุ๊บ เออ ซิมตัด เนี่ยไปซื้อซิมมาใส่นี่ก่อนเนี่ย
ใช่ซิมอาจจะตัดแล้วก็ได้มัน
เพราะมันแต่
ปกติอ่ะเออ
แต่พี่ก็ test หลายวันแล้วนะ
ใช่ test เยอะมาก
ไปซื้อ นะขี่ไปซื้อนอกเนี่ย
ผมไปซื้อ
ต้องลงทะเบียนซิมด้วย
ไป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 ทำกันข้างนอกเถอะเดี๋ยวเออนี่ก็โอเคแล้วล่ะทางงานก็แค่ใส่ซิมเข้าไปก็ work ถูกปะ เออ
เอ้ย
อ้าวลืมเลย อือฮึนะครับมีอะไรสงสัยไหมเอ่ย ไม่เอา
พี่บอกจะใส่ใส่ลูกยางใส่ตรงไหน
อ๋อลูกยางนี้ไม่ต้องใส่ครับเพราะว่าผมได้เหล็กหนามาแล้ว
อ๋อ
ตอนแรกผมจะติดกับไอ้นี่ไงแล้วก็ยึดไอ้นี้แต่ว่าผมหาเหล็กตัวนี้ได้พอดี
อ๋อ
ก็เลยไม่ลูกยางอะมันจะรองขอบเนี่ยครับแต่ว่าอันนี้มันลอยสูงพอดีเลยมันก็เลยไม่ต้องรองแล้วเพราะว่าเหล็กนี้ผมหนาสิบมิลเลยอ่ะนะสิบสิบกลายเป็นยี่สิบมันก็เลยสูงขึ้นยี่สิบเลยก็โอเคเลยไม่ต้องใส่ลูกยางเพราะลูกยางมันแค่สิบห้าเองถ้าใส่ลูกยางมันก็ลอยลูกยางอยู่ดี เออ นั่นแหละ ก็เลยไม่ได้เพิ่มให้ส่วนนี้ เพราะตอนแรกผมจะติดไอ้เชื่อมอ่าไอ้ท่อข้างล่างครับติดกับตรงนี้เลยไงแต่ว่าผมหาเหล็กนี้ได้ผมก็ประกบเป็นสองอันเราก็ได้ถอดได้เลย
มองความสูงครับ
ได้ได้
ถอดบอกได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้ครับถอดได้ครับแต่ว่ามันก็จะติดแต่ว่าถ้าเกิดเราต้องถอดประเก็บเชื่อมมันคงต้องเอาค้อนตีออกครับแล้วก็หลุดมา อ๋อผมผมเชื่อมกระแสต่ำไงไม่งั้นกระแสสูงมันจะเปราะอยู่แล้วมันไม่นั่นได้ อืม โอเคไหม
อย่าลืมซื้อซิม
ต้องลงทะเบียนซิมใหม่ครับเอาแนะนำเป็นวันดูคอครับหน้าสัญญาณหน้าโอเคสุดแล้วพวก True ดี แท็ก อะไรเงี้ยมันมีช่วงสัญญาณดาวอยู่แล้ว ไม่รู้เพราะอะไรครับ
มาเปิดกล่องแกะซิมออกด้วย
โอเคนะงั้นผมปิดนะผมจะได้ถอดซิมออกเดี๋ยวเผื่อมีลูกค้า อืมอืมอันนี้ไม่มีแรงใส่นะไม่มีแรงใส่ใช่ไหม
มึงขี้แบตเลย ตัวนี้ขี้แบตสิบสองโวลต์ได้เลยนะพี่
ได้ก็ไฟสอง